ครับผมก็กราบสวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้พามาชมว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม เรียกอีกชื่อก็คือว่านดอกทองนะครับ ไม่ได้พูดหยาบคายนะครับ ชื่อเขามาแบบนี้ ว่านดอกทองคนโบราณก็เชื่อถือกันว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม พ่อค้าแม่ขายนักเลงเจ้าชู้พกติดตัว เอาดอกเอารากไปใส่ในกระเป๋าเงินจะหมานครับ ออกดอกก็จะเฮงครับ ครับ แช่ในน้ำมันจันทน์เป็นเสน่ห์เมตตานะครับ พ่อค้าแม่ขายนิยมปลูกครับ ตามร้านค้าร้านขายครับ ครับ กอใหญ่ครับ กอใหญ่เอินเทินครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ดอกผมมาเจอพอดีครับ เก็บครับ เก็บ ไม่ต้องรอ รีบเก็บ หมานครับ ใส่เป๋าตังหมานครับ รดน้ำก็เนี่ยครับ 2-3 วันรด แล้วแต่ความพอใจ แต่หน้าฝนอย่าไปรดเยอะครับ มันจะเน่าครับ ปลูกง่ายครับ คนไหนอยากปลูก หาดินตามบ้านไม่ได้ก็ไปซื้อดินปลูกมาง่ายดี โตไวครับ ครับ นี่ครับ ว่านดอกทอง รักกูหลงกู ใครไม่รักกูรักตัวเอง แฮ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวสันต์ ของมงคล สวัสดีครับเพื่อนๆ